สวัสดีครับ วันนี้มาทำไมโครบิตนะครับ เอาโน้ตเรื่องของเพลงสงกรานต์นะครับ เอามาทำอันนี้เอาแบบง่ายๆนะฮะ ก็คือไล่เรียงโน้ตไปตามเครื่องมือ music เลยนะครับผม จริงๆ ถ้าทำให้ง่ายขึ้นหรือยากขึ้นเนี่ยก็คือว่าเอาโน้ตทั้งหมดเนี่ยไปใส่ใน array นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดสำหรับมือใหม่นะฮะ เราก็ไม่เป็นไรครับผม เราทำเรียงไปก่อนนะครับ แล้วพอเราเริ่มเข้าใจเนี่ยเดี๋ยวไปทำ array ทีหลังก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีเรื่องของการ set tempo นะฮะว่าเราจะให้เพลงเนี่ยเร็วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เอาโน้ตเพลงมาเรียงต่อกันนะครับ โน้ตเพลงเนี่ยก็จะมีเป็นคีย์บอร์ดอย่างนี้นะครับ เรียงได้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็มีเรื่องของตัววิ่งด้วยนะฮะ อันนี้ตัววิ่งก็ใช้ extension นะครับที่ชื่อว่า Scrolltext นะครับ เอาเข้ามาก็สามารถที่จะพิมพ์นะ Happy สงกรานต์อย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เนี่ยฮะขึ้นมาก็จะเป็นตัววิ่งก่อนนะฮะ Happy สงกรานต์นะฮะที่ผมเขียนโค้ดไว้คือเรากดตัว A ก็จะมีเพลงครับ ลองฟังเพลงสงกรานต์ด้วยกันเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็คือเราใส่เพลงเข้าไปนะฮะแล้วก็เรียงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมนะฮะตรงไหนจุดก็มีเรื่องของ rest for กี่ beat ก็ได้นะฮะนี่ก็เป็นเหมือนกับ ตัว จังหวะของโน้ตนะครับเนี่ยฮะหนึ่งจังหวะครึ่งจังหวะเนี่ยครับหรือจะเป็นตัวหนึ่งส่วนสี่จังหวะสองจังหวะสี่จังหวะได้เลยฮะเทียบกับเทียบกับโน้ตเขบ็ตโน้ตตัวกลมโน้ตตัวขาวอะไรเงี้ยนะครับผมนี้ได้หมดเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้ผมกดแชร์เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ให้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวแชร์โปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมวางลิงก์ให้ในคอมเมนต์นะครับแล้วถ้าใครสนใจสามารถคลิกได้เลยนะฮะก็จะมาฟังตัวโปรเจกต์นี้หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ